ไม่โคตรดี
ล่ามึง
เฮ้ยมันตามมามันตาม อยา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  เฮ้ย
อะไรไอ้ใครรู้ก็เลยมึงก็ไม่ได้ฆ่ากูหรอกนะไอ้เง่า
สวัสดี
<laughs> แล้วแกจะมาขวางทำไมอ่ะ
แค่นี้จริงๆอ่ะ
เอ้ยเอ้ยมีคนมาแล้วคนมาแล้วคนมาแล้ว
พอดีกว่า
ครับ เล่นเลยก็ได้ไปโต๊ะเล่นเลยปะโต๊ะเล่นเลยปะเล่นเลยปะ
โอ้ดัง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 
ไม่โคตรดีจำมาจากพี่เอก
ปลาหมึกร้ายหมึกยักษ์ปลาหมึกปีศาจ
Let's go ไปกดบุ้ง
โอ้ยอยากเป็นเป็ดอ่ะ อืม ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ตรงนี้ เราต้องเดินขึ้นไป มันจะมีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่าเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
วันละ
เอ๊ะเอ๊ะ
เอออะไร
อย่านะอย่านะ
เอ้ยเมื่อกี้ทำเราทำ quest ผิดเนี่ย
อย่านะอย่านะอย่านะ
ทำเราค่อยเขวจะทำภารกิจโอ้
ล่ามึง
เฮ้ยมันตามมามันตาม อย่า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 
ล่ามึง
อย่านะอย่านะอย่านะ
จะฆ่ากูไอ้เหี้ยไปไปไป ยัดปากเลย จับปลาตะขาบไว้บุ
อย่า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  เกิดอะไรขึ้น นี่อาหาร เทพเจ้า
อาหารบอสเป็นอาหารในวันนี้
ไอ้ฟันหรอไอ้ฟันหรอไอ้ฟันหรอ
เอออาหารอาหารอาหารเอ้ยเจออาหารแล้ว โอเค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  โอเคให้อาหารให้อาหารเอ้ยเอาไป อิ่มยัง
อะไรอะต้องเอาอะไรมาให้
อาหารเดินหาอาหารเดินหาอาหารเดินหาอาหาร
ไอ้เหี้ยฟันหลอกูตั้งอะไรให้มึงเนี่ย
มันยังไม่อิ่มอ่ะโอ้ตะกะจังวะเฮ้ยไก่ย่างไป ไปไปไปไก่ย่างไก่ย่าง มาแล้วมาแล้วไก่ย่างมาแล้ว ใจเย็นนะ
ไอ้เหี้ยหาอยู่ตรงไหนอะ กูจะไม่รู้ไหมอะเอ้า
ไปยัดปากเหี้ยจบแล้วเหี้ย
เรียบร้อย
เจ๋ง
อย่านะอย่านะอย่านะอย่าอย่าอย่า อันอันนี้มันต้องทำไงอ่ะ ต้องกดตามพื้นนี้หรือเปล่าอ๋อ อ้าว แล้วถูกแล้วนี่ โอ้ยร้องจังเลย เฮ้ย
ไอ้บุ้งมึงใช่ไหม
โจค่ะ
ไม่ใช่ตะกี้กำลัง
เอ้บุ้ง
ทางไอ้อยู่มึง
เดี๋ยว เดี๋ยว
พบสร้างสัตว์ปีกไม่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรา
แบบบีด
เรากำลังไปหาอาหารให้เทพเจ้าอยู่พอลงมาข้างล่างมาก็เจอโต๊ะแล้ว
มัน
มึงมีใครเป็นอะไรบ้างอ่ะ
กูเป็น
กูเป็นห่าน
กูเป็นกูเป็นเป็ดเว้ยเป็ดเว้ย
กูเป็นห่าน
เป็ดเว้ย
กูเป็นห่านธรรมดา
เป็ดอะปากสีส้มๆเนี่ย
กูเป็นห่าน
ไอ้เป็กเป็น
กูเป็นเป็ด
เรียนแต่ละคน
นกสีฟ้าเป็นก็เหี้ยแล้ว
กูเครียดเลย
กูกลัวโดนไอ้บุ้งค่ะไอ้บุ้งเป็นอะไรบุ้งเราเป็นบุ้งหรือค่ะ
เราไม่ได้เป็น
เป็นเอาบุ้ง
เราไม่ได้เป็นไม่เชื่อดูในคลิปได้เราไม่ได้เป็น
สนไม่สนไม่สน
แล้วมึงยิงไอ้โอ้มึง
ชื่อฮิวได้
เออ
ไอ้คลิปนี้
เอ้า
กูจะไปดู
มันช่องใครน่าไงเรียบ
ไอ้
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เป็น
ไอ้ไอ้
เฮ้ย
เออ
ยิง
ปวดปวดไฟปวด
มึงจะฆ่ากูเหรอ
ยิงมั่ว
มึงจะฆ่ากูเหรอ จะฆ่ากูเหรอ
จริงมั่ว
ตัวเล็กเราถึงหากู
อ้าวไอ
ฉลาดสามร้อย้ไอคิว
ไอ้เนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้
คนที่ฉลาดสามร้อยไอ
เมื่อกี้ไอ้มันจะเข้าหมอกโชว์กูเว้ย
กูจะทำให้เนียนกว่านี้แล้วกัน กูจะทำให้เนียนกว่านี้แล้วกัน
คนชนเดียวกูฉลาดสามร้อยไอคิวก็เลยมึงก็ไม่ได้ฆ่ากูหรอกนะไอ้โง่
เยี่ยม งอมือปืนออกไปที่กูเล่นไม่เป็นมือปืนอ่ะ
เออมือปืนออกไหม
มือปืนมึงต้องดาวน์โหลดตัวละครเว้ย
มึงไม่ไม่ เอออย่างเราเนี่ยแกไปดูคลิปเราได้ไอ้โจ้เป็นแคนาเดียนอะตอนนั้นอะ
ดูไม่ดูไม่
ตายแต่พอขึ้นเจอมันเซเลบตายถ้าสองคนนี้ตายแล้ว
เอ้า
เฮ้ย
คนอะไรกูไม่น่าพูดโลนั่นแหละ
มันต้องมานั่งหา
ไอ้ขายของโอ้ยขายของ
ไม่ดู
ในอำเภอ เสร็จแล้วแน่ <laughs> เสร็จแล้วแน่เสร็จแล้วแน่เสร็จแล้วแน่
โอ้ยเจออีกแล้วเจอคนอัดคลิปอีกแล้วโอ้ยเดินเดินตามกล้องโอ้ยสวัสดีครับเอ้ยพี่บุ้งกี่คนดังครับขออยู่ในกล้องเลยครับโอ้ยโอ้ยสวัสดีครับพี่แบบอยากอยู่ในกล้องครับโอ้ยสวัสดีช่องพี่บุ้งกี่นะครับก็สวัสดีครับนี่ก็พี่บุ้งกี่นะโอ้เจอวันนี้โอ้โหเจอคนดังโอ้คนดีคนดังเลยพี่ตัวสีชมพู
ช่อง ช่องผู้ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ แล้วเมื่อกี้กูตายเพราะอะไรตามมั่ว
มึงบอก ตั้งใจจะฆ่าไอ้
ตามมั่ว
ตั้งใจจะฆ่าไอ้บอสไอ้บอสมันน่ารำคาญก็เลยจะฆ่า แล้วแกจะมาขวางทำไมอ่ะความผิดแกอ่ะ
แหมกด
จะขวางทำไมอ่ะ
ติดกูอะไรอ่ะ
ก็ขวางก่อนอ่ะขวางอ่ะขวางอ่ะเออ
ถ้าใจมึงกดขวางล่างเลย
จะฆ่าไอ้บอสแต่แกมาขวางเองอ่ะมาขวางเองอ่ะ
มึงเล็งไม่ดีอ่ะ
เอ้ยทำไมมีแต่คนรับเคราะห์แทนกูตั้งแต่ตอนนั้นนะที่โจฆ่าพี่ไอ้อะจะฆ่ากูไม่โดนพี่ไอ้เฉย
ขวางอ่ะ
โจเป็น
แล้วมาขวางทำไมอ่ะ
เอ้ยดีละ
เออ
เชี่ยไม่โจ
เราให้ไปชวนพี่ไอซ์ไหมว่าชวนพวกพี่ไอซ์ไป
ไม่ การเล็งที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเดี๋ยว
เดินขึ้นไปเฉย
ก็มาขวางอ่ะ
สีสีไม่มง
สีไม่ของควรเลย
สีไม่มงคล เล่นหาเที่ยเลย
มึงเกี้ยมันไปแดก บุ้งไป
เย้ได้ไปแล้ว นี่ชอบชอบของชอบเลยของชอบเลยตัววางระเบิดไอ้โคตรชอบ ระหว่างนั้นเราไปทำกับดักก่อนดีกว่า
อุ้ยตกใจว่าโจ อะไรอ่ะ
เป็นตุ๊ด
อุ้ย
เป็นปะเนี่ยกลัวไอ้อ่ะ
กูถอดร่างได้
เฮ้ยตกใจหมด
<laughs> อ้าว
เอ้า
อ้าว
ไม่เฮ้ยเฮ้ย
เอาตายได้ไง
อ้าว
โจเป็นอุ้ยโจอุ้ยโจตายอีกแล้วโจ
เฮ้ย
เอา
ตายอีกแล้วเฮียน่าสงสาร
เฮ้ยชก
<laughs> กูว่านะนายอำเภอว่ะแล้วก็
อะไรอ่ะ
ไอ้กูว่านายอำเภอ
ก็อันนายอำเภอนั่นแหละ
เออไม่ต้องสืบไม่ต้องสืบกดข้ามไปเลยกดข้ามไปเลยไม่ต้องสืบหรอกไอ้
ไอ้กูว่านายอำเภอแหละ
เดียวเว้ย
จะตายไป
เออข้ามไหม
ตายไปเพราะนั้น
ไม่เว้ย เรื่องเนี้ยมีเงื่อนงำเว้ย
ยังไง
เออมีก็มีไป
เอ้ยเอาว่ะนักสืบว่ะ
รู้จักสถานการณ์เดียวคือตายไปแล้วเราก็ตายตามเป็นไปได้ว่าจะนายอำเภอหนึ่ง เราฆ่ากันเอง
โอเคไปเป็น
เออ เอ็ก
โอโอเคไปเป็น
แบบ
โอเคไปเป็นสรุปว่าไปเป็น
ไปตามด้วยครับหนึ่ง
โอ้ เป๋ควายไม่รู้ว่าไอ้ป่วยไอเอ้ยไอไอไม่เป็น
ไอเป็นก็แต่ไอเป็นถอดร่าง
เจอสถานการณ์แล้วนะ
ไอ้ไอ้ไอ้กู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 อ่ะกูไปบุคคลบนมาเมื่อกี้ไอเป็นแน่ๆเพราะไอบอกว่ากูเป็นไงเป็นไง
ไอ้เหี้ยบอสเป็น
ข่าว
อุ้ยโทษเป็ก
ควาย
ไอ้ไอลากคนไปให้ฟันหลอกินอีกแล้ว
แกอย่าบูลลี่เทพเจ้าเราดิเราอุตส่าห์บูชานับถือ
ขอโทษนะ
อันนี้ฟันอยู่แค่สี่ซี่อีกนะ
ขอโทษครับเป็กขอโทษครับ กูชนะอะไรเนี่ย
แกทำอย่างนี้กับเพื่อนได้ไงเนี่ย
พี่โรคจิตชิบหาย
เฮ้ยกูรู้แล้วใครเป็น
ไอ้
ใครเป็น
เห็นปะเสื้อฟ้าเห็นปะเสื้อฟ้าเป็น
จริงเหรอ โหวตมันไหมโหวตมัน
อันนี้ก็ชอบแกล้งโอ้
โหวตมัน <laughs>
โหวตไอซ์ดีกว่าไป
เขาหมอก
เออโหวต
เอ้ย
เขาหมอกดิเขาหมอกดิ
ไอซ์
มี quest เขี่ยงูด้วยมึง งูตามเสางูตามเสาเต็มไปหมดเลย เฮ้ย
เป็นใช่ไหมเราอ่ะ
เราจะทำการโจรกรรมมาตรงนั้นสี่คนเนี่ย
เอ้ยเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
เฮ้ยกูถอดร่างได้นะเว้ยกูรู้นะใครเป็นสีอะไรอ่ะ
<laughs>
ว่าอาคารนี้ก็เห็นนะ เป็นใช่ไหม คุณคุณมีระเบิดติดตัวอ่ารู้แล้วใครเป็นไอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าระเบิดอย่า
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นฮัลโหล ระเบิดอะไร ไม่รู้เรื่องเลยเลย
เฮ้ยเอาไอ้บอสไป
บอลฝากด้วย
<laughs> ไอ้บอสโดน <laughs>
ลูกกระตา ไอ้มังกี่
อะไร ไอเป็นเปล่า
มังกี่ไม่รู้ ไม่ไม่มึงฟังกูก่อนเว้ยกูเรียนกูอยู่ข้างโมโม่ใช่ปะโมโม่ส่งระเบิดมาให้กูเว้ย มึงเริ่มบ่ายมึงตั้งแต่มึงตั้งแต่มึงจะเชื่อกันเลยไอ้แล้วแต่กูไม่พูดอ่ะกูกูพูดไปกูไม่เครดิตแค่นั้นเอง
โมโม่ หรือไอ โมโม่หรือไอ
แล้วแต่มึงอ่ะ
อะโมโม่
กูพูดแค่นั้นแหละ
หรือไอ
แค่ต่างได้นะ
โมโม่หรือไอ ใครอ่ะ
แล้วแต่มึงแล้วแต่มึงกูไม่มีเครดิตอ่ะแล้วแต่มึงจะเชื่อใครอ่ะ
อืม เรากลัว
มึงเชื่อใครโจเอ้ยเชื่อใครโอเค
เออ
ดีมากสุดยอดกูชนะแล้ว
ขอบคุณ โอ้ชนะแล้วใช่ใช่ชนะแล้ว
มึงเหรอ
ใช่ชนะแล้วชนะแล้วเราชนะแล้ว
ใช่เหรอ โคตรเชี่ยเลยนะถ้าเป็นมึงอ่ะ
เราชนะแล้วเราชนะแล้ว
จริงจัง
เราชนะแล้ว
เออกูชนะไปไปไปไอ้เหี้ย
โต๊ดไอ้ไอ้เหี้ยไอ้โง่
เอาไอ้เหี้ยกูโมโม่อยู่ใกล้ๆกูให้กูทำไงอ่ะ
ไอ้เลิกเลิกจับคนส่งให้ฟันหลอกินได้แล้วเว้ยฟันหลอแม่งแบบฟันจะหักหมดแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโอ้โหโคตรมืดอะไอ้สัตว์
แปลกด้านอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้โง่
มึงสวนกูออกไงมันเรื่องมันเลยกลายเป็นอย่างนี้
ไอ้ไอ้ไอ้โง่ ไอ้ไอ้พวกเหี้ยไอ้เดี๋ยวเรากู
เหี้ย
ทำไมไอโยนระเบิดให้กูสองวิเองอะนะ
เป็นฆาตกรเห็นไหมกูจะฆ่าไม่เลี้ยงอะคอยดู
โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยบอสไอ้สัตว์
เออมึงอมอมลูกระเบิดไปอมอมเข้าไปในปากเลยแล้วก็ดับแม่งซะนะระเบิดอะ
มึงโยนกูก็ตาย กูก็ตายดิถ้ากูไม่โยนอ่ะมึงบ้าเหรอ
เอออมระเบิดเข้าไป
ไอ้เชี่ยกูก็อยู่ใกล้โมด้วย
ระเบิดเข้าไปใน